แม้ว่านายกทักษิณจะสู้อย่างไรก็เหมือนอดีตนักการเมืองที่เคยได้รับความนิยมจากประชาชน
อืม
พอถึงเวลามันไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านนายกทักษิณนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ประชาชนพอเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมมันไม่ตรงกับที่คนเคยเห็น
อืม
อย่างที่ผมบอกว่ามันจบแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคมหกหก
อืม
นะครับหลังจากนั้นติดลบแล้วครับดังนั้นเนี่ยผมเองก็เห็นว่า ความพยายามของนายกทักษิณจะไม่มีความหมายผมเชื่อว่าอำนาจการต่อรองที่ผ่านมานั้น ได้ใช้ไปอย่างครบถ้วนแล้ว นะครับจนกระทั่งคู่ต่อรองเนี่ยเสียหายนำพาให้ประเทศเสียหายกระบวนการยุติธรรมพระบรมราชโองการหรือสิ่งที่จะทำเนี่ยได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับกลับมาที่จุดเดิม
อืม
ว่าตัวนายกทักษิณกลายเป็นปัญหาของประเทศอีกต่อไป
ค่ะ อ้อ
ดังนั้นเนี่ยนะครับที่คิดว่าตัวนายกทักษิณจะมาช่วยกระแสอะไรต่างๆระยะเวลาร่วมเก้าเดือนนี้เนี่ยกระแสความนิยมของรัฐบาลมันสูงขึ้นหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่านายกทักษิณไม่สามารถที่กระชากลากได้ในอดีตท่านสามารถกระชากลากได้เพราะมันมีเรื่องจุดยืนประชาธิปไตย
อา
เรื่องผลงาน
ค่ะ
เพราะเรื่องประชาธิปไตยมันสูญสิ้นเนี่ยที่เหลือมันเป็นเรื่องอดีตและปรากฏขณะนี้นะครับก็พากันสุดยิ่งกว่าเดิมเหมือนกับ
อืม
เตี้ยไปอุ้มค่อมนะสำนวนไทยนะ
อ้อ ค่ะ
อาการเดียวกัน
อ้อ
นายกทักษิณไม่สามารถที่จะลากพรรคเพื่อไทยขึ้นมาได้มีหนำซ้ำจะพาให้พรรคเพื่อไทยสุดหนักไปยิ่งกว่าเดิมซะอีก
อืม อืม